อ่ะฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว สี่ ซี นะครับ ที่เพิ่งเปิดได้มานะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูคร่าวๆ อันนี้อาจจะไม่มี gameplay ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นแบบพูดเฉยๆนะ แต่ว่าก็จะมีข้อมูลมาให้ดูอ้างอิงให้ดูนะครับ ถ้ามีเสียงฝนเข้ามาด้วยก็ขอโทษด้วยที่นี่ด้วยนะพอดีมันฝนตกหนักมากช่วงนี้ แล้วหาพยายามจะรอมันหยุดแล้ว แต่ว่ารอไม่ไหวจริงๆนะครับ เพราะมันจะกวนไม่ตรงกับเวลาที่ว่างนะอ่ะยังไงถ้ามีติดไปหน่อยก็ขอโทษแล้วนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็ว มีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Top Up Gamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงถึงตีสองปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Top Up Gamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Top Up Gamer ด้วยนะครับ เติมถูกเติมเองใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมนะครับ สามารถเติมทั้งเพชรเติมทั้ง part ได้เลยนะครับ ถ้าใครที่ต้องการจะเติมแพ็คในเกมก็สามารถใช้ คิว อาร์ code สแกนได้เลยโดยไม่ต้องบอก ไอ ดี Pass นะครับ ทักหาทางแอดมินทาง LINE ได้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะ โอเคครับ วันนี้ก็จะมาไปคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับเอ่อเรื่อง ซี ซี นะครับ ก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย มันก็เป็นรถที่เขาต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างที่จะวิ่งดีในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้พอดีตั้งแต่รอบที่แล้วถ้าใครเปิดมาก็น่าจะเห็นว่าผมเพิ่งเปิด ECU ได้ยังไม่อัพนะครับ เพราะว่าตามสัญญาที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปลองเล่นดูว่าได้เท่าไหร่นะครับว่าเดี๋ยวจะมาจบที่อย่างนี้ ก็อย่างที่ว่ามันเป็นรถรถสายเลี้ยวซะมากกว่านะครับ status เลี้ยวนำนำล้นมาเลยนะครับ อัตราการเร่งก็อยู่ที่ เก้าจุดสอง แล้วก็ drift วงแคบอยู่ที่ สิบจุดเก้า นะครับ drift กว้างอยู่ที่ แปดจุดสาม จริงๆมันสามารถ drift แดงได้ ความเร็วก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเค แต่มันมีปัญหาเรื่องปมด้อยในชีวิตของมันอย่างเดียวก็คือความเร็วสูงสุด ซึ่งมันจะมีผลกับทางที่แบบว่าทางยาวๆก่อนถึงเส้นชัยหรืออะไรเงี้ย อันนั้นน่าจะโดนปาดเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกัน ตอนนี้ที่ผมเล่นทิ้งไว้ผมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง แต้มเนี่ยนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็มีล็อกต้องบอกก่อนว่าต้องมีล็อกล็อกล็อกถ้วยบ้างนะ ไม่ใช่ไม่ล็อกเลยนะครับ ก็มีล็อกถ้วยไว้บ้างนะครับ ก็มีล็อกถ้วยไว้บ้างขอดูตรงนี้ก็นึงนะ อ่า อ่านี่ ก็จะมีล็อกล็อกไว้บ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนถ้าเป็นบางคันอื่นอาจจะพันเก้าโดยไม่ไม่ต้องล็อกก็ยังได้ แต่ว่าไอ้คันนี้มันต้องล็อกนิดนึง เพราะว่าพอขึ้นมาถึงมันพันแปดแปดสิบกว่า มันเริ่มตึงมากแล้วผมตอนแรกผมเก็บถ้วยร้อยสี่สิบไม่ได้เลย เอ่อ เพราะว่าแบบว่าโดนปาดโดนนู่นโดนนี่หน้าเส้นชัยบ่อยมากนะ อันนี้แบบที่ผมได้ร้อยสี่สิบก็จะมีอัมสเตอร์ดัมรีเวิร์สแล้วก็วงเอาวงแหวนภูเขาอันนี้เพิ่งพอได้ครับ เพราะว่ามันเป็นโค้งเยอะนะ ได้เปรียบอยู่แล้วอ่ะโซอย่างเงี้ยแป๊บนึงสิ แป๊บนึงสิ โซก็พอได้ครับ แต่นำแฮนำแฮกุนนี่ต้องยอมรับว่าค่อนข้างโชคดี แล้วก็ชิคาโก้นี่ก็ถือว่าโชคดีพอสมควรนะครับ ได้มาร้อยสี่สองอืม ประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมพอสมควรกว่าจะขึ้นมาได้ ก็หมดใบล็อกไปประมาณสามใบ สองใบ ใบล็อกมันสองใบ ใบเรียงประมาณสามใบ ประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องแต่ว่าก็บอกว่าถือว่าดวงดีมากกว่า เพราะจริงๆคิดว่าน่าจะหมดเยอะกว่านี้นะ ก็จากที่เล่นมาจากประสบการณ์ที่เล่นมาก็คือภัยพิบัติก็คือ อย่างแรกคือตอนอย่างที่บอกคือมันเป็นรถที่แบบเหมาะกับการเล่นท้าทายอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้ map อยู่แล้ว รู้ map รู้ map รู้แบบสโมสรอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วมันโค้งเยอะไม่เยอะเราเหมาะกับการใช้ไม่ใช้อะไรเงี้ยแต่พอไปลงแรงเนี่ยความชิบหายมันก็คืออะไร ความชิบหายของมันก็คือเจอ F-Type สี่ อี นี่ก็คืออ้วกแตกอยู่เหมือนกันนะอืมคือมันแบบมันมาแบบมันมาหนักมาก อีนี่อีกอันหนึ่งครับ อาร์ เอส เซเว่น นะครับ นี่คือภัยพิบัติทางทางธรรมชาติเลยนะครับ คือบางทีมันคือมัน drift มัน drift แดงได้เหมือนเราอะลากลากยาวได้เหมือนเราแต่คือ <laughs> มันสับความเร็วมันสูงกว่าไงเออมันก็เลยเป็นปัญหาชีวิตมากเลย แล้วก็ส่วนอ่าฟอร์อ่าไอ้พูด จี ที อาร์ อาร์ สามห้า ธรรมดาก็ก็ยังถือว่าภัยพิบัติพอสมควร แต่ว่าเอาจริงๆอย่างที่ประสบการณ์ที่วัดมาก็คือ อ่า วันนี้ที่ไปเจอจริงๆก็คือเจอ อาร์ สามห้า ตัวอ่าเวอร์ชั่นสายลมแห่งอิสระใช่ไหมต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่า ถ้าวิ่งจริงๆบางสนามอะอย่าง Red Bull Ring หรืออะไรพวกนี้คือชิบหายนะ สู้มันยากมากเลยนะบางทีอะคือแบบบางทีจะได้แค่ที่สองด้วยซ้ำเพราะว่าแบบว่าความเร็วมันเอาเรื่องอะอืมความเร็วมันเอาเรื่องมากๆนะครับ ค่อนข้างที่แบบว่ามันอัตราการเร่งมันสูงอะอ่ะคุณดูดิอันเนี้ยเนี้ยอ่าเนี่ยมาถึงปุ๊บอัตราการเร่งมันไปไปสิบจุดสามแล้วอะอ่า ความเร็วมัน เจ็ดจุดหกเนี่ยมันก็ยังมากกว่าเราอยู่ใช่ไหมล่ะเออโดยเฉลี่ยเฉลี่ยนะ มันก็ยังถือเป็นรถที่แบบมันอัตราการเร่งสูงเพราะว่าตัวเนี้ยมันเท่ากับ อาร์ สามห้า ประมาณ สอง อี มั้งน่าจะประมาณ สอง อี นะถ้าที่ผมคิดอะน่าจะประมาณ อี สอง อี อะประมาณนั้นอืมลองเทียบดูแล้วกันใครมี อี สอง อี นะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เนี่ย ซึ่งพวกนี้จะเป็นศัตรูที่แบบแข็งแกร่งมากๆแต่ต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่เจอ last boss เท่าไหร่ ไอตัวที่มันน่าจะหนักที่สุดของผมก็คือ ถ้าจะเจอก็คือไอ้นี่ครับ ห้าเจ็ดศูนย์ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ เป็นวันที่ถือว่าโชคดีที่เมื่อวานไม่เจอเลยดีกว่า เมื่อวานไม่เจอ ห้าเจ็ดศูนย์ เลยเจอเบนซ์ครับ เอส แอล หกสาม นี่พอเจอบ้าง แต่ว่าไม่ยังไม่ได้อะไรมาก ก็ต้องดูว่าถนนไปทางเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ เอส แอล เอส นี่ไม่เจอเลยครับ ค่อนข้างจะมีน้อย อ่า ไอตัวนี้เจอเจอบ้างบางตา แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่กับกราโด ไม่ใช่ปัญหาครับ รู้สึกว่าสู้ได้ ไม่ไม่ใช่ปัญหา แต่ไอภัยพิบัติทางตรงน่าจะเป็นพวก F-Type F-Type อาร์ เอส เซเว่น อาร์ สามห้า ทั้งสองตัวนะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวให้ดูตัวตัวสี่ ECU นะ เห็นไหม สี่ ECU จะเป็นเลขสิบเอ็ดใช่ไหมครับ เห็นไหม แปลว่ามันเร็วกว่าตัวนั้นหน่อยหนึ่งเห็นปะก็ประมาณเนี่ย ประมาณ สองสาม E ได้มั้งตัวนั้น อืม ประมาณนั้น เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่ามันอะไรที่เล่นค่อนข้างยาก แต่วันนี้จะมา ก็ทำให้ดูเรียบร้อยแล้ว ศูนย์ ECU นะ ขึ้น พันเก้าร้อย ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันผมก็ไม่ได้วิ่งดีอะไร ก็เห็นเห็นอยู่วิ่งชนมั่งนู่นนี่นั่นมั่งอะไรเงี้ย เออ ก็ไม่เหมือนทุกคนแหละ แต่ว่าต้องบอกเราเราว่าอัพ อัพ E แล้วแบบแม่งได้น้อยมาก <laughs> ได้น้อยมากดูดิ ได้น้อยมาก จริงๆเนี่ยได้ตั้งหกอ่ะ อัตราการเร่งหรือไอ้ตรงนี้ก็ได้สักห้าก็ได้ไหม เออ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่ถึงหกอยู่ดี นะก็ หลังจากเล่นให้ดูแล้วก็เมื่อวานแบบแข็งใจมากที่แบบไม่อัพก็คือแบบรู้แบบขึ้นไม่อยากจะรู้มาได้แค่ไหนเหมือนกันก็เลยพยายามนะครับอันนี้ก็ขออัพเลยแล้วกันนะครับอืม อ่าก็ประมาณนี้ ก็ โดยโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นรถที่วิ่งสนุกนะครับวิ่งสนุกแต่ว่าอย่างที่บอกคือปัญหาของมันก็คือเรื่องทางตรงถ้าเจอทางที่แบบว่าเลี้ยวแล้วตรงเยอะๆก่อนเข้าเส้นทางมีโอกาสโดนปาดมากเพราะว่าจังหวะที่เราเลี้ยวเสร็จปุ๊บอะในโค้งเราเร็วกว่าถูกไหมในโค้งเราจะเร็วกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรโดน slipstream ไง เออแม่งสลิปจ่อหลังเลยสลิปเสร็จปุ๊บแล้วก็ปื้นปื้นยาวเลยครับก็นั่นแหละปัญหามันจะเป็นปัญหาชีวิตช่วงนั้นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนเราออกจากโค้งเราไวกว่านิดนึงนี่คือจังหวะนั้นคือเขาสลิปแน่นอนเขาตามเขาตามติดปุ๊บเขาสลิปเลยพอเขาสลิปเสร็จปุ๊บ ยาวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นปัญหานิดนึงแต่ว่าถ้าใครชอบรถที่ขับสนุกสนุกอ่ะมันเป็นทางเลือกที่ดีนะครับเป็นทางเลือกที่ดีเอาไว้เล่นในอ่าสโมสรหรือเอาไว้เล่นในอ่า เอาเอาไว้เล่นในอ่า endurance หรืออะไรเงี้ยที่มันรู้แมทหรือแบบท้าทายอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคแต่ว่าถ้าเอาไปกดแรงเลยก็มันก็ ก็ได้แต่แต่ต้องเข้าใจนิดนึงว่าถ้าไปเจอสุ่มบางสนามมันก็มันก็อ้วกเหมือนกันนะเออก็ต้องก็ต้องเข้าใจคนที่จะเล่นรถก็คือต้องเข้าใจด้วยว่ารถแบบไหนเหมาะกับอะไรถ้าคุณอยากจะไปแบบกดแรงแบบไอเนี่ย overall อย่าง F-Type ได้ อาร์ เอส เซเว่น ได้ อาร์ สามสิบห้า ได้เพราะสนามโค้งเลี้ยวน้อยยังไงก็พอได้อยู่เออห้าเจ็ดศูนย์ก็ได้อะไรเงี้ยพวกนี้มันเป็นรถที่แบบ กลางๆคันใหม่อ่ะ อาร์ สามสิบห้า ก็ได้พวกนี้ได้อยู่แล้วเพราะมันแบบมันตรงเร็วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้คันเนี้ยมันก็ได้ <laughs> แต่ว่าถ้าไปเจอบางสนามที่มันตรงเยอะๆมันก็ลำบากอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเข้าใจมานิดนึงว่ารถแต่ละรถมันถูกทำมาแบบให้ดีไซน์แบบในการใช้งานมันไม่เหมือนกันหรืออะไรเงี้ย คือข้อไอ้ตัวเนี้ยมันมีมีข้อดีบางจุดที่มันทำให้มันเล่นง่ายมากแต่ว่าคุณดูดิแต้มมันนะเห็นปะ แปดสี่เจ็ดเนี่ยคุณดูดิแต้มแม่ง แต้มแม่งจะมากกว่าไอ้ F-Type อยู่แล้วแค่ ECU เดียวอ่ะ อืม มันไปทุ่มค่าเลี้ยวซะเยอะไง อืมอย่างอย่างเงี้ยเงี้ยอย่างพวก พี วัน อย่างเงี้ย Pagani อย่างเงี้ยพวกนี้มันก็เป็นรถที่แบบ เล่น overall ได้ใช่ไหมมันไม่เหมือน Chiron Chiron มันก็แบบเหมาะกับทางตรงมากกว่าถูกปะเวลาเราเล่นเราก็จะเจอแบบถ้าทางตรงเยอะหน่อยเราก็จะเล่น Chiron ใช่ไหมแต่ถ้าเอา Chiron ไปเล่นฉงชิ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องปะขดขดเยอะๆอย่างนั้นน่ะเนอะหรืออัมสเตอร์ดัมที่แบบ อัมสเตอร์ดัม reverse ที่แบบว่ากึกกักกึกกักบ่อยๆหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะขนาดนั้นใช่ไหมอย่างเซนโตอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบรู้ว่าแบบรถบางคันมัน overall แบบเฉลี่ยเฉลี่ยที่แบบว่าเล่นตรงไหนได้อะไรเงี้ยอย่างคันล่างๆอย่างเงี้ยอ่ะเก้าหนึ่งหนึ่งก็เล่นได้มิล่าก็เล่นได้อะไรพวกเนี้ยก็ก็ถือว่าเป็นรถที่เล่นง่ายก็พอพอไปสนามไหนก็ได้แต่ว่าบางคันมันก็จะแบบมีเฉพาะทางอะไรเงี้ยคุณก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมกับรถแค่นี้เองนะครับ ก็ถามว่าดันได้ไหมก็ดันได้พันเก้า พันเก้าจริงๆไม่ได้ยากแต่ว่าต้องใช้ความพยายามนิดนึงอาจจะต้องลงซ้ำบ่อยๆอยู่ที่ดวงในการเจอสนามด้วยแล้วก็ดวงในการเจอคู่แข่งด้วยนะครับอืมประมาณนั้น จริงๆก็จากประสบการณ์ก็อย่างที่บอกอะรถที่มันที่เราจะมีปัญหาจริงๆก็จะเป็นรถรถพวกทางตรงพวกนี้แหละ ที่เหลือก็ไม่ได้อะไรมาก ส่วนการการจูนของผมผมก็เล่นเนี่ย สองสาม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 เหมือนชาวบ้านก็เห็นเขาจูนกันอย่างนี้เยอะนะก็เลยจูนตามก็พอเล่นได้ครับ อาจจะมีนิดนึงแต่ว่าพอไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่อะไรมากบังคับง่ายบังคับ drift ก็คล้ายๆ อาร์ เอ เซเว่น แหละ drift ปล่อยแดงก็ยังแบบไม่ตกมากเท่าไหร่แต่ว่าอย่าแดงนานเลยเดี๋ยวเสียนิสัย <laughs> เออประมาณนั้น ก็โดยส่วนตัวแล้วเป็นรถที่อย่างที่บอกวิ่งสนุกก็ลองหาดูกันแล้วละกันว่าเป็นยังไงวันนี้ก็มาทำสั้นๆละกันเดี๋ยวยาวอีกครั้งที่แล้วถ้าทำสั้นโดนยาว <laughs> โดน มีแซวมีแซวกันเยอะโอเคครั้งนี้ติดลมไปหน่อยโทษโทษโทษครั้งนี้ก็จะมาแบบอ่าไม่ได้ลงสนามให้ดูนะครับเพราะว่า คงไม่คงไม่คงไม่ได้เอาลงแรงละเพราะว่าพอแล้วไปเอาคันอื่นบ้างนะครับยังไม่ได้ขึ้นหมวกเขียวสักทีนะหลายวันแล้วนะครับ คือตั้งเป้าว่าจะขึ้นหมวกเขียวให้ได้ก่อนที่แบบเดี๋ยวเผื่อมีเกมอื่นมาจะทำงานด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีเวลาเล่นน้อยลงอีกอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้แบบมีเวลาว่างเยอะหน่อยก็พยายามอัดให้มันเยอะๆนิดนึงนะครับอืมตอนนี้ก็พยายามไล่ๆอยู่ก็ถามว่ากาชาช่วงนี้เอาอะไรกาชาช่วงนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไหม รู้สึกว่าไหนๆมันก็แบบมันมีคำว่า limited อะ limited collab อะ <laughs> มันมันเห็นแล้วมันก็แบบรู้สึกแบบว่าอืมมัน ไม่มี E ก็ต้องเอาปะวะอะไรเงี้ยมันก็ยังตีอยู่ในหัวอยู่นิดนึงนะครับก็คิดว่าอาจจะเอาเอาเอาอาจจะเอาแหละแต่มันเหลืออีกเจ็ดวันไงเออก็ไม่รู้จะทันไหมเจ็ดวันเนี่ยเจ็ด เจ็ดสิบโลเนี่ย นะครับเพราะมันเก้าสิบเอ็ดนะถ้าแรกผมผมตีว่าแรกเลยนะผมตีว่าแรกเอานะผมไม่ได้ตีว่าผมจะจะได้การันตีถูกป่ะนะผมตีผมแรกเอาก็คงประมาณนั้นนะ อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดเลยละกันอ่าเพื่อความบริสุทธิ์ใจไป อ่าครับประมาณนี้นะครับก็เปิดให้ดูไปเลยเนี่ยเดี๋ยวอีกอีกหกสิบอันจะพยายามอย่างเต็มที่ให้ถึงนะครับก่อนก่อนถึงวันที่ยี่สิบนะจะพยายามเพราะว่าวันนี้ก็ไปรีดเพชรมาจากไอ้นี่มาละใครยังไม่รีบอย่าลืมรีดนะเพชรอันเนี้ยผมเตือนด้วยความหวังดีผมไปเอามาเรียบร้อยแล้วคือผมมาลืมทำมา <laughs> ผมมาลืมทำมาแล้วเดี๋ยวมีแต่อันนี้มันน่าจะไอ้นี่น่าจะไอ้นี่มันน่าจะกดไม่ได้หรอกอันนี้มันน่าจะกดไอ้อันธรรมดาได้แต่อันนี้ไม่ได้นะครับอืมประมาณนี้ นะครับ อ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนตะกี้ลืมให้ดูสมมุติว่าถ้าจะอัพไอ้นี่ขึ้น สอง อี ใช่ไหมครับก็จะได้เหมือนเดิมแต้มประมาณเดิมนะครับไอ้ตรงนี้จะน้อยกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับแต่ว่าอัตราการเร่งยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไอ้นี่น้อยกว่าเดิมนะ ข้างบนเนี่ยคือน้อยกว่าเดิมละแต่ว่าตัวนี้ยังได้ ศูนย์จุดสี่ อยู่ก็ถือว่าอัตราการเร่งก็จะสูงเป็นสิบเลยนะครับก็ถือว่า ดีขึ้นอีกนะอืมประมาณนี้แต่ก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็มีปัญหาเรื่องทางตรงเหมือนเดิมนะ โอเค วันนี้ก็ เท่านี้แล้วกันไม่ยาวอะไรจนเกินไปหลักๆก็อย่างที่บอกก็ ทำได้แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามนิดนึงส่วนใครที่ยังคิดว่าฝีมือยังถึงไม่ถึงอะไรเงี้ยอย่าไปคิดมากมันไม่ได้ต่างฝีมือไม่ได้ต่างกันหรอกมันอยู่ที่จังหวะแล้วก็อยู่ที่ว่าช่วงเวลาด้วย บางทีเล่นเสร็จบางคนเจอช่วงแบบคนตึงๆเยอะๆหรืออะไรเงี้ยบางคนแบบไปเล่นบางช่วงอาจจะเจอบอทหรืออะไรเงี้ยก็ว่ากันไปก็แบบมีโชคดีบ้างโชคร้ายบ้างแล้วอยู่ที่ map ด้วยบาง map ก็อาจจะแบบวิ่งยากนิดนึงไม่ได้เหมาะกับรถมากหรืออะไรเงี้ยครับต้องดู แต่ว่าจริงๆถ้าผมเชื่อว่าถ้าคนที่เล่นมาสักสองสามซีซั่นสองซีซั่นกว่าๆยังไงคุณก็ได้อยู่แล้วแหละถ้าคนที่แตะเพราะประสบการณ์คุณมันมีอยู่แล้วไม่ถ้าคุณได้ซีซั่นละสองสามเกมก็ไม่ใช่นะแต่ละซีซั่นหนึ่งคุณแบบว่าสามารถขึ้นหมวกทองได้แล้วหรืออะไรเงี้ยผมเชื่อว่าถ้าคุณมาถึงระดับนั้นได้มันก็ไม่ได้ยากไม่ต้องไม่ต้องหวังหมวกเขียวก็ได้แค่หมวกทองผมคิดว่าคุณก็พอขึ้นได้อยู่แล้วในซีซั่นพวกนี้นะครับอืม มันก็เหมือนญี่ปุ่นนะที่ตอนแรกเราขึ้นพันแปดยากแต่ของเขาขึ้นพันเก้าเลยได้อย่างเงี้ยของเราปัจจุบันตอนนี้ก็สองพัน สองพันหนึ่งอะไรเงี้ยนั่นคือระดับยอดฝีมือระดับอย่างคนธรรมดาก็อยู่ที่ประมาณพันแปดห้าสิบ พันเก้าประมาณนั้นไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้อาจจะต้องเสียเวลานิดนึงแค่นั้นเองนะ โอเค วันนี้ผมก็มาบอกคร่าวๆให้นี้แล้วกันว่ามันก็ทำได้แล้วก็อยู่ที่อะไรแล้วปัจจัยตอนไปเล่นแล้วเจอข้อเสียยังไงบ้างอะไรเงี้ยเรื่อง drift ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเจอกดดันทางทางตรงแล้วก็บางทีโดนสลิปตามตูดมาอย่างที่ที่เราเจอบ่อยๆอาจจะประสาทกินได้นิดนึงนะครับก็ลองลองดูแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเอาไปเล่นโหมดที่มันเลือกสนามได้มันก็จะดีกว่ามันจะแสดงประสิทธิภาพได้มากกว่าการที่ไปกด rank โดยที่เราไม่รู้ว่าต้องต้องเจอสนามอะไรเนาะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยยังไงก็ขอฝากสปอนเซอร์ผมด้วยการ Topupgamer นะครับใครอยากจะเติมตังค์เติมอะไรได้ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงปลายซีซั่นแล้วเนาะนะครับกลางถึงปลายแล้วเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้ดีส่วนรถที่บอกว่ากำลังจะมาก็ ตอนนี้ในรถ tier เดียวประมาณกันก็อ่ะผมลืมบอกให้ฟังอ่ะนี่อุ้ยโทษโทษโทษเลยอันนี้อันนี้ข้อมูลอ้างอิงให้สุดท้ายนะครับถามว่าอ่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างอันนี้ผมเทียบให้ฟังข้างล่างจริงๆข้างล่างรูปนี้มีโลมาอีกอันนึงนะครับมีโลมาอีกอันนึงที่อยู่ในไทยนี้นะครับซึ่งโลมายังไม่มาแต่ผมคิดว่าโลมาน่าจะไม่ได้ขนาดนั้น แม้ผมจะเคยชอบเฟอร์รารี่ก็เหอะจริงๆแต่ว่าถ้าเป็นแคลิฟอร์เนียอาจจะพอได้แต่ว่าโลมาผมว่าเฉยๆนะครับแล้วก็ยังเหลือยังเหลือตัวแดงอีกตัวนึงนะครับเอ่อ ยังเหลือตัวแดงอีกตัวนึงอะไรอ่ะ อย่าอ่านชื่อเลยอ่านยาก <laughs> แล้วก็ยังมี Supra จี อาร์ Supra นะครับที่ยังไม่มานะครับแล้วก็จะมี อาร์ เอส อาร์ เอส สี่ นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้มาแล้วตอนนี้มาเนอะ เอส เอส นะครับตัวนี้ของจากกู้ยังไม่มานะครับ เอ็กซ์ เจ สองสองศูนย์นะครับดูไกลๆแม่งโคตรคล้าย Lamborghini เลย แล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับคือ tier นี้ก็จะมา tier นี้เป็น tier แบบประมาณเดียวกันแต่มีโลมาอีกคันนะฮะแนะนำมีโลมาอีกคันวันนี้รูปเก็บได้ไม่หมดนะครับขอโทษนะอ่าก็ประมาณนี้คืออยากให้รู้ว่าตัวนี้มันก็อยู่ใน tier ประมาณนี้อยู่แล้วแล้วไอ้พวกนี้คืออยู่ในกลุ่ม tier นี้ก็คือง่ายๆอยากให้เข้าใจง่ายๆว่าการเลือกรถที่จะเอาเลือกสักคันว่าคุณอยากจะปั้นคันไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มทีนี้ตอนนี้พวกไอ้กลุ่มอันนี้คือกลุ่ม tier top ๆของเซิร์ฟซีอยู่นะครับยังไม่มีตัวไหนเกินเกิน tier นี้เพราะอันนี้อันนี้จริงๆคือ tier สองของ tier สองของไต้หวันนะครับเป็นประมาณ tier สองของไต้หวันแต่ว่ามันก็เป็น tier หนึ่งของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น นั่นแหละมันก็คือ tier ศูนย์ของเราอะเออเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกคันไหนจริงๆมันก็สมรรถนะรถเรียกว่าสมรรถนะรถละกันใกล้ๆกันแต่ว่ามันก็จะมี top ไม่ top อีกเรื่องนึงนะครับอันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบว่าลองลองดูดูกันเอานะครับว่าเป็นยังไงเนาะโอเควันนี้ก็ให้ดูครบเรียบร้อยละตะกี้เกือบตกไปขอโทษด้วยตอนแรกก็อาจจะเปิดต้นคลิปลืม อ่ะ พอดีมัวแต่ตกสนใจเสียงฝนอยู่นะครับ ฝนก็เริ่มเบาๆลงแล้ว โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ เกินมาหลายนาทีแล้ว <laughs> ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ